สวัสดีค่ะ ดิฉันมีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะได้ยินได้ข่าวแล้วนะคะ เกี่ยวกับงานไทยซึ่งจะมีจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลของดิฉันอาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกอยากไปเที่ยวงานต่างๆนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยงานทั้งหมดนั้นก็มีอยู่ 3 แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. งานเทศกาลไทยหรืองาน Thailand Grand Festival ครั้งที่ 6 ที่จะจัดขึ้นที่กรุงอัมสเตอร์ดัม แล้วงานที่ 2 เป็นกิจกรรมการฝึกอบรมทำอาหารไทย จัดขึ้นที่กรุงอัมสเตอร์ดัม งานที่ 3 คือ Groetjes uit Thailand จัดขึ้นที่เมืองอัลเมียร์ โดยงาน Thailand Grand Festival นะคะ เป็นครั้งที่ 6 แล้ว แล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่ 2 และ 3 กรกฎาคม Beursplein นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวกับเบงกอฟหรือไปทางดัมนะคะ จากสถานีรถไฟอัมสเตอร์ดัมก็เดินไปได้ง่ายสะดวกมากเลยค่ะ ซึ่งงานนะคะทั้ง2วันก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง2ทุ่ม ไฮไลท์ของในงานนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ทราบมาว่ามีการแสดงดนตรีไทยแบบเต็มวงเลยนะคะ โดยเกี่ยวกับวงดนตรีไทยนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์เหมือนกันในช่วง ตั้งแต่ปีใหม่นะคะ ว่าทางสถานทูตนะคะ จัดสอนดนตรีไทยสำหรับทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่สนใจนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ 10 ขวบขึ้นไป โดยอาจารย์นะคะที่มาสอนก็จะมาจากชมรมดนตรีไทยแห่งราชอาณาจักรมาสอนที่เนเธอร์แลนด์นี้นะคะ อย่างน้อยเดือนละครั้ง แล้วก็เร็วๆมานี้ดิฉันก็ได้ทราบข่าวว่าเขามีการซ้อมใหญ่เลยนะคะ เพื่อที่จะมาจัดแสดงในงานเทศกาลไทยวันที่ 2 และที่ 3 นี้ ด้วยการที่มีการเปิดสอนดนตรีไทยเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่มาว่าตอนนี้ในประเทศเนเธอร์แลนด์เราเนี่ยนะคะ มีชมรมดนตรีไทยแห่งเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ทางสถานทูตก็จัดให้มี พิธีบูชาครูดนตรีไทยนะคะ ดิฉันก็ได้ไปสังเกตการณ์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็มีท่านอาจารย์ดร.สิริชัยชาญฟักจำรูนนะคะ ซึ่งได้มาเป็นประธานในการประกอบพิธีในครั้งนั้นด้วยค่ะ ยังไงแล้วท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ดนตรีไทยก็ไปชมการแสดงกันได้และไปให้กำลังใจกับสมาชิกที่ร่วมในคณะดนตรีไทยด้วยค่ะ เกี่ยวกับพิธีกรของงาน Thailand Grand Festival นะคะ ก็จะมีอัสริด ฮึนเจนส์ ตำแหน่งนางนพมาศปี 2008 ของวัดพุทธาราม แล้วก็คุณออฟนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูต หรือว่าชื่อจริงก็คือคุณพงเทพนะคะ ฉัตรชดานุกูล เป็นพิธีกรทางด้านบนเวทีนะคะ หรือว่าอาจจะลงมาแนะนำกิจกรรมตามซุ้มต่างๆด้วย แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ มีพิธีกรอีกคนหนึ่งคือ ซิลเฟีย ฮึนเจนส์ ซึ่งก็มีตำแหน่งเป็นนางนพมาศปี 2010 ของวัดพุทธารามด้วยเช่นกันนะคะ จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ในบริเวณทั่วๆไปของงาน ซึ่งถ้าเผื่อว่าชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะทราบข้อมูลในกิจกรรมที่มีในงานนั้นก็สามารถที่จะถามกับซิลเฟียได้ค่ะ ส่วนงานที่2ก็เป็นการจัดฝึกอบรมการทำอาหารไทยนะคะ จากอาจารย์3ท่านนะคะ ก็คืออาจารย์สุดาพร อาจารย์อุบล แล้วก็อาจารย์ชยานิตนะคะ ซึ่งก็ดิฉันได้เจอท่านแล้วในปีก่อนๆนะคะ ในกิจกรรมตรงนี้นะคะ สถานทูตก็ได้จัดมาเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีทุกปี ดิฉันเองก็เคยไปสังเกตการณ์ 2-3 ครั้งแล้วด้วยเหมือนกัน โดยในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นที่เดิมค่ะที่ LOC ถนนเอลอนสตราดนะคะ เลขที่ 175 ในวันที่ 5 6 7 กรกฎาคมนะคะ โดยก็จะมีหลักสูตรที่สอนนะคะ แตกต่างกัน อย่างเช่นวันที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรขนมไทย อย่างเช่น ขนมบ้าบิ่น ขนมกล้วย กล้วยแขก สาคูแคนตาลูป โตโก้แห้วนะคะ มีอาหารว่าง ซาลาเปา ขนมจีบ กลีบพาฟนะคะ แล้วก็มีการสอนแกะสลักผักผลไม้ด้วยใน 2 วันคือวันที่ 5 และที่ 6 ดิฉันก็จะไปกับลูกสาวอาสริดด้วยค่ะ เพราะว่าชอบทางด้านนี้ แล้ววันที่ 6 นะคะ ก็จะมีหลักสูตรอาหารจานเดียว ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู หอยทอด ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะ พูดไปก็น้ำลายเริ่มออกแล้วนะคะ ว่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วท่านผู้ชมนะคะได้ยินแบบนี้ ไม่นึกที่จะอยากชิมอยากชมวิธีการทำหรืออยากที่จะทำเป็นเองเลยคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะ ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะ ดิฉันแนะนำให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่เว็บไซต์ของสถานทูตก็คือ royalthaiembassy.nl หรือติดต่อนะคะ ไปที่คุณสุดาวดีเจริญยุทธนะคะ 0651126683 หรืออีเมลไปนะคะที่ thaiembassy.thehague@gmail.com ในวันที่ดิฉันอัดรายการตอนนี้นะคะ คือวันที่ 30 มิถุนายน อาจจะกระชั้นชิดนะคะ ท่านได้ดูปุ๊บ งานอาจจะผ่านไปแล้ว หรือว่า โอ้ มันเป็นพรุ่งนี้แล้วนี่นา แล้วยังติดต่อคุณสุดาวดียังไม่ได้เลยนะคะ ดิฉันทราบมาว่าท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านมาถึงที่เนเธอร์แลนด์นะคะ จะเป็นเช้าวันเสาร์ และท่านก็จะมาร่วมที่งาน Thailand Grand Festival ด้วย มาสาธิตให้ดูนะคะ วิธีการทำขนม วิธีการทำอาหาร ตลอดจนทางด้านการแกะสลักนะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะไปเที่ยวชมงาน แล้วก็ไป สอบถามอาจารย์ด้วยตัวของตัวเองเลยด้วยนะคะ ว่าถ้าจะเรียนด้วยเนี่ยยังมีที่ว่างอยู่ไหม หรืออะไรอย่างไร หรือว่าถ้าสนใจอาจจะปีหน้าท่านก็จะ อาจจะกลับมาอีกนะคะ ดิฉันคิดว่า แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไปเที่ยวงานและยังได้คุยกับอาจารย์ด้วย ก็ขอเชิญค่ะ สำหรับท่านที่สนใจ ส่วนงานที่3นะคะ ซึ่งจะมีจัดขึ้นในวันที่ 9 และ 10 กรกฎาคม ก็คืองาน Groetjes uit Thailand นะคะ จัดที่สวนสาธารณะกว้างใหญ่มากเลย ชื่อว่าเคมพาน อยู่ในเมืองอัลเมียร์ สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ งานก็เข้าฟรี แล้วก็ในส่วนไฮไลท์ของงานนะคะ ที่เจ้าของงานเขาได้ promote ในปีนี้ ก็เกี่ยวกับเรื่องตลาดน้ำนะคะ ก็จะมีการแห่เรือด้วย และว่าวันที่ 10 นะคะ ตอนเช้าของวันอาทิตย์ 10 โมงครึ่ง ท่านหลวงอาจากวัดพุทธวิหารนะคะ ก็จะลงเรือให้ ผู้ที่มาเยี่ยมชมงานนะ ได้มีโอกาสที่ได้ ทำบุญตักบาตรกันนะคะ ดิฉันว่าน่าจะสวยงามมากทีเดียว อย่างไรแล้วก็เชิญท่านผู้ชมนะคะ ทางด้านพิธีกรของงาน Groetjes uit Thailand ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะคะ โดยมีการดึงวัยรุ่นนะคะ หน้าใหม่ๆ ให้มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเทศกาลงานไทยเรานะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะมีเยสสิกา ซึ่งเป็นลูกของพี่จอยนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้จักพี่จอยดี เขาขายอาหารไทย ขายส้มตำ ขายก๋วยเตี๋ยว ดิฉันก็ชอบมากเลย รสชาติชิมแล้วติดใจค่ะ ซึ่งพี่เขามีร้านอยู่ตรงหัวมุมนะคะ ตรงข้ามกับร้านไทย หรือร้านไทยช็อปของพี่แม็กกี้ที่อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ส่วนพิธีกรคนที่2ก็คือ1ซึ่งเป็นลูกสาวของพี่แม็กกี้ร้านไทยช็อป ส่วนคนที่3ก็คือโป้ง ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของพี่ประสาน แล้วก็พี่โป่งร้านครัวไทยคลาสสิก คนสุดท้ายก็คือโตโต้ ซึ่งโตโต้เนี่ยปีที่แล้วก็ได้เป็นพิธีกรด้วยเหมือนกันนะคะ ปีนี้น่ารักมากเลย ก็สนใจแล้วก็ถ่ายถามมา แล้วก็ทางงาน Groetjes uit Thailand ก็ได้เชิญไปเหมือนกัน เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์และทำได้ดีมากแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ดิฉันเชื่อว่า ลูกๆหลานๆของเรานะคะอย่างน้อย4คนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรี่ยวแรงเป็นหัวแรงสำคัญในการจัดกิจกรรมไทยต่อๆไปในอนาคตค่ะอย่างไรแล้วนะคะให้ไปให้กำลังใจกับพิธีกรใหม่ของเราทั้ง4คนนี้นะคะ สำหรับดิฉันแล้วก็จะไปทั้ง3งานเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้พบกับท่านผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ